เวลาแล้วนะครับ หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วก็จะมายืนออกันทีนี้ <laughs> มายืนรอดูเขมรตรง <laughs> ห้าคนไหนวะ ก็มีลีลานิดนึงนะครับผมเพราะว่ายืนดูเขมรว่าเขมรกลับหมดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หมดเวลา ยังตรงนี้ยังเหลือเยอะอยู่เลย
มองกล้องช่อง8หน่อยนะคะ
เดี๋ยวขออมรินทร์ด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
เจ๊ถ่ายไหมครับกิ่งให้นะได้ครับ
ค่ะเอา
เอาโทรศัพท์เจ๊ถ่าย ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
เอาเขา
เข้ากลางเลย เออกวางร่องเลย
ฟ้าฟ้าฟ้า เอาไหนเอาไหนไป
ควบสอง เป็นได
ฟ้าคิงคิงคิง 3 2ครับ โอเคครับ
TikTok เขาชื่ออะไร TikTok นี่ TikTok เขาอันนี้นี่ผมดูอยู่เขาไปถ่ายที่ตาควาตาเมืองโต๊ดด้วย ใช่ใช่ใช่วันนั้นเจออยู่
ชื่ออะไรครับ
เออไปเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน TikTok แป๊บนึงนะพี่
แล้วเขา ไปฝั่งนู้น เดินลงไปฝั่งนู้น
เองมานั่ง นะ จ้านุ่งจุงกระเบนมาถ่ายรูปหนูถ่ายกับน้องเขาแล้ว เดี๋ยวหนูจะ นุ่งโจงกระเบนมา ไม่ เดี๋ยวหนูจะเป็น สาว
เห็นไหมหลายคนก็คิดว่าถ่ายพรีเวดดิ้ง
เข้าไปได้ด้วยไหมได้ค่ะ
ตรงนี้เราจะเสียงดัง
มาเร็ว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  เดี๋ยวบอกว่าแยกกลุ่มอีกมาเร็วเร็วเร็วเอาแบ่งกันมันเท่ากันแบ่งกันเท่ากัน
มาฝั่งนี้บ้าง
ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
เดี๋ยวดังไม่ balance
พร้อมครับ1 2 3 1 2 3ผมขอเปลี่ยนมุมก่อน
สวยอ่ะ
1 2 3
ยังมันทหารที่ยังมันข้างหลัง
1 2 3ครับผมข้างหลังยกแขนครับเลยครับ1 2 3โอ้ครับ โอ้ถ่ายหมดเห็นหมด
ทางออก
พระ TikTok เขาชื่ออะไร
ทหารเขมรเขาก็มาส่องดูนั่นเนี่ยมาแอบดูเลย นี่ครับ เขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะเขาก็ลองมองดูนะมันทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย มันไม่กลับสักที เนี่ย เขาก็ตรวจงานเหมือนกันเขาก็ตรวจเราเหมือนกัน
ผมเป็นอสนะครับ ผมเป็นอส
เผลอแป๊บเดียวลุมเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตอนอยู่ในปราสาทไม่ได้นะ ออกมาปุ๊บนี่ลุมเลย
ภาคสอง
ใกล้ชิดไหมครับ
กอดก้อนเลย
แม่ต้องเห็นจังซี่
นะ
จังซี่พี่ทางพี่ จังซี่
จับมือเรา
เฮ็ดจังซี่ เอาเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
จบภารกิจวันนี้นะครับผมวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 นี่ เสร็จภารกิจเสร็จสิ้น โอ้โหเหนื่อยมากวันนี้แต่ไม่เท่าเมื่อวานเมื่อวานแดดร้อน วันนี้ก็ถือว่าไม่ร้อนมากอ๋อมีป้ายอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับผม จุดบริจาค โอเค นะครับผม ก็เก็บทุกรายละเอียดนะครับผมที่มาอยู่ที่นี่ครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของผมแล้วที่ผมจะต้องเดินทางไปจังหวัด สระแก้วนะครับผมเดี๋ยวจะไปถ่ายตรง ชายแดนสระแก้วด้วยนะครับตรง ด่านคลองลึกนะครับผมก็ติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวหาโอกาสกลับมาใหม่นะครับผมช่วงกลับมานั่นแหละนะอาจจะเป็นวันที่20กว่านะครับผม20กว่า นะครับ20ปลายๆ เอ้า อะไรนะครับ โวยวายตรงไหนนะ
ที่ทหารไป อะไรไปห้ามมัน
อ๋อห้ามฝั่งเราหรือฝั่งเขา อ้าว โอเคครับผม คลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเลยนะครับผม เราก็จะเดินทางไปสระแก้วกันต่อนะครับ เราจะเดินทางไปสระแก้วกันต่อนะครับผม โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมนะครับทุกท่านเดี๋ยวมีอะไรก็ค่อยคุยกันในไลฟ์สดนะครับรายละเอียดต่างๆ นะครับ โอ้ สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันเลย โอเคครับทุกท่าน สวัสดีครับ